แต่ที่หาซื้อได้ง่ายและได้ยินบ่อยๆ ใช้เมลาโทนินสิอ่ะตรงนี้คุณหมอมีคำแนะนำหรือว่าให้ความรู้ยังไงบ้างคะ
เมลาโทนินเนี่ยมันมีข้อเสียหนึ่งคือต้องกินต่อเนื่องด้วย
อืม
คือไม่ใช่กินวันเดียวแล้วหลับเลย ต้องกินต่อเนื่องเป็น
ค่ะ
สิบ วัน
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เมลาโทนินเนี่ยมันมีผลทำให้ร่างกายเนี่ยผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้ง่วงมากง่ายขึ้น
อืม
เออ ก็หลับได้ ส่วนใหญ่จะเขาจะใช้บนเครื่องบินกัน
ค่ะ
เวลาบินไปไหนที่มันไกลๆอย่างเงี้ยที่ยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย การกินเมลาโทนินก็ทำให้เราเนี่ยมีภาวะที่ว่าเอ่อหลับยากน้อยลง
มิลลิกรัมขึ้นอยู่กับอะไรคะ การรับได้หรือว่า
มิล มิลลิกรัมปกติแล้วกำหนดไว้บ้างแล้วประมาณหนึ่งมิลลิกรัมมันมันกำหนดโดยฤทธิ์ของยาที่มันเหมาะสมอยู่แล้ว เราไม่สามารถเพิ่มหรือลดได้
ค่ะ
เพราะว่าเมลาโทนินเนี่ยมันเป็นยาที่มันมันออกแบบมาเพื่อการใช้แบบวงกว้าง
อืม
หมายถึงว่ามันโดสมันก็จะแบบเป็นค่อนข้างจะกลางๆ
ค่ะ อืม
ครับการกินสองเม็ดสามเม็ดไปก็ไม่ได้ช่วย ต้องกินเท่านั้นแหละแต่ทุกวัน
ค่ะ อืม
ครับ
อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละคนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ยาควบคุม ก็คือหาซื้อได้
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าร้านขายยาก็มีอยู่นะแต่ว่าต้องดู
ถูกต้องครับ
ต้องเช็คร่างกายตัวเอง ว่าเราอะเอฟเฟกต์กับเมลาโทนินมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากต้องเพิ่มปริมาณมิลลิกรัมไปเรื่อยๆ แปลว่า เอ๊ะ เริ่มไม่ใช่ละ แปลว่าเราต้องหันกลับมาใช้วิธีทางธรรมชาติอื่นๆ เช่น สี่เจ็ดแปด ที่คุณหมอบอกก็ได้ หรือทำสมาธิรูปแบบอื่นๆ
ใช่ครับ ครับ
หรือตัวช่วยที่ทำให้เราหลับง่ายขึ้นนะคะ แต่ละคนจะมีวิธีที่แตกต่างกันไป